นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อธิบายการปฏิบัติธรรมสืบต่อ ในคำว่า กระทำความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อ ถ้ากล่าวโดยบัญญัติคืออิริยาบถ คือ จากเดิน มานั่งบ้าง จากนั่งไปเดินบ้าง คำว่าติดต่อก็ติดต่อหมายความว่าอย่างไร คำว่าติดต่อในที่นี้หมายถึงสภาวะที่ติดต่อ ทีนี้ผู้ใด ที่จะตรงกับคำว่ามีความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อคือสามารถทำต่อเนื่องได้ ส่วนผู้ใดไม่สามารถต่อเนื่องได้ ไม่ต่อเนื่องเป็นอย่างไรนั่งก็เจริญกรรมฐานไปอย่างหนึ่งแต่จิตยังไม่สงบเป็นต้น พอเดินก็เจริญกรรมฐานอีกอย่างหนึ่งแต่จิตยังไม่สงบเป็นต้น ยังไม่สามารถต่อเนื่องได้ แม้จะเดินแล้วไปนั่งนั่งแล้วมาเดินก็ไม่เรียกว่าติดต่อเพราะสภาวะไม่ได้ติดต่อ ดังนั้นคำว่าติดต่อ เป็นอย่างไร ต้องเข้าถึงปรมัตถสภาวะเรียกว่าอาสัมโมหะสัมปชัญญะ คล้ายๆกับรู้สึกว่าเพียงตั้งสติ สำรวมเท่านั้น จิตก็สงบ เพียงรักษาจิตเท่านั้น จิตก็สงบ จะอาศัยโคจระ หรือปรมัตถสภาวะโดยตรง โคจระเช่นนั่งเจริญอานาปานสติกำหนดลมหายใจจิตก็สงบอยู่ ถ้าจะเดินก็ประคองความสงบขึ้นมาเดิน ขณะนั่งจิตก็สงบเดินจิตก็สงบ นี่คือมีความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อ หรือเดินก่อนเดินจงกรม กายเบาบ้างจิตสงบบ้าง ก่อนจะนั่งก็ประคองอยู่ที่จิตอยู่กับความสงบแล้วกลับไปนั่งนั่งจิตก็สงบต่อนี่คือการกระทำความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อ ของผู้ได้ผลระดับหนึ่ง ตั้งแต่สติเป็นต้นไป เชิญเจริญกรรมฐานนั่ง เจริญอานาปานสติกรรมฐาน กำหนดลมหายใจเข้าออก ตามที่กล่าวว่า ถ้าผู้ปฏิบัติใด ตั้งสติได้ เพียงสำรวมจิตเพียงรักษาจิตเท่านั้นจิตก็สงบ บางครั้งมีฉันทะต่ออานาปานสติ คล้ายๆกับว่าพอมีหลักให้เรามองว่ามีการหายใจเข้าหายใจออก แล้วความสงบนี้เป็นไปโดยสัปปายะสบายใจกว่า หรือแม้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ พออาศัยอานาปานสติ รู้การหายใจสมาธิก็ตั้งมั่นเป็นไปโดยสัปปายะสบายใจ แต่เมื่อใดจิตมีกำลังเพียงตั้งสติก็สงบมั่นอยู่ เพียงตั้งสติจิตก็ตั้งมั่นอยู่ ไม่ต้องอาศัยโคจระ คือสมถกรรมฐานมีอานาปานสติเป็นต้น แล้วสัปปายะกว่านั่นเรียกว่าเป็นปรมัตถสภาวะ หรือเรียกว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะ กำหนดปรมัตถสภาวะโดยตรง ส่วนผู้เริ่มฝึก กรรมฐาน ถ้าจะฝึกการเจริญอานาปานสติ พึงน้อมใจไป เบื้องต้นตั้งกายตรง ไม่พิงหลัง ดำรงสติเฉพาะหน้าอารมณ์กรรมฐาน รู้ เพียงรู้ รู้ด้วยจิตกลางๆว่ากำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออก หรือเบื้องต้นน้อมใจไปในศรัทธาก่อน คือ ทำความสำคัญไว้ในใจว่าเราตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรม ถ้านั่งอยู่ ก็ทำความสำคัญไว้ในใจว่า เรากำลังนั่งอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธคุณเป็นต้น ใจจึงมีแต่ความนอบน้อมกายจึงมีแต่ความเรียบร้อย หรือน้อมไปในกระแสพระธรรมว่าแม้ขณะใดเราตั้งใจว่าจะปฏิบัติธรรม แม้ขณะปัจจุบันนี้นั่งปฏิบัติ แต่ก่อนเมื่อนั่งอยู่ที่ใดที่ใดก็คำนึงว่าตัวเรานั่งอยู่ณสถานที่นั้น แต่ปัจจุบันเมื่อนั่งปฏิบัติ ไม่คำนึงอย่างนั้น คล้ายๆกับว่า เรารู้ว่าตัวเรานั่งอยู่นี่คือพระธรรม เหมือนกับกำลังมองพระธรรมอยู่ ต่อไป น้อมไปในอาณบัญญัติปาณบัญญัติ คือ ความหมายว่ากำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออก เพื่อฝึกวิริยะการรักษาจิต เพื่อฝึกการประคองจิต หรือในความรู้สึกว่ารู้ว่ากำลังหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจออกด้วยจิตเบา รู้ด้วยการประคอง ใจก็เคารพนอบน้อมต่อความหมายว่า กำลังหายใจเข้ากำลังหายใจออก หรือรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังมองพระธรรมอยู่ ถ้าใจลดความดิ้นรนลงไป จะรู้โผฏฐัพพารมณ์เรียกว่าเตโชธาตุไออุ่นที่กระทบกับกายประสาทภายในโพรงจมูกหรือปลายจมูก เองณขณะนั้น ถ้าจิตพอดีจะตรงกับอารมณ์กรรมฐาน โดยผู้ปฏิบัติไม่ต้องเร่งทะยานไปจับลม ที่กระทบ ขณะหายใจเข้าขณะหายใจออก ไม่เร่งที่จะจับไม่เร่งที่จะรู้ไม่เร่งที่จะได้ นี่เรียกว่าระงับความเพ่งเล็งอยากได้อารมณ์กรรมฐาน อาศัยความพอดีของกุศลคือศรัทธาและวิริยะ ต่ออารมณ์กรรมฐานเมื่อใดเมื่อนั้นจะรู้ว่ามีการกระทบมีการกระทบอยู่ในโพรงจมูก ต่อแต่นั้นเรียกว่ารู้ด้วยสติ สงบสำรวมจิต โดยวิริยะยังเป็นประธานคือ รู้ลักษณะประคองการรู้ลมที่กระทบ ฝึกไปก่อน กระทำความเพียรไปก่อน ต่อไป แสดงการได้ผล จากการเจริญอานาปานสติ ไปในสภาวะปรมัตถ์ในเส้นทางวิปัสสนาแปดประการคือ เมื่อใดผู้ปฏิบัติรู้สึกว่า ลมกระทบมีแต่ความรู้สึกว่าเบาๆ ภาพสันฐานร่างกายว่า แต่ก่อนรู้ความหมายว่าลมกระทบ โพรงจมูก ศีรษะเราเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้จมูกเป็นอย่างนี้ แต่เมื่อใดภาพเหล่านี้ ไม่เด่นชัดเหมือนแต่ก่อน สิ่งที่เด่นชัดและกลบทั้งหมดคือรู้สึก แต่เพียงว่า มีความรู้สึกเบาๆกระทบเบาๆคู่กับจิตสงบ นี่เรียกว่าธาตุสี่หรือมหาภูตรูปสี่ ลมกระทบเบาจิตสงบ สอง ถ้าลมกระทบหายไปรับรู้ไม่ได้ ผู้ปฏิบัติยังคงตั้งสติ อยู่ ใส่ใจ รอคอยที่ที่ลมเคยกระทบได้ที่ที่เคยรับรู้ได้แต่ไม่กระวนกระวายใจ ด้วยความสงบอยู่ นี่เรียกว่าอุปาทารูป อยู่กับกายประสาทคือในโพรงจมูกแต่ไม่ใช่ภาพโพรงจมูก ด้วยความสงบแห่งจิตไม่กระวนกระวายใจ ไม่เร่งหายใจแรงๆที่จะรู้ ที่จะหาให้ลมหายใจปรากฏขึ้นมาอีก สาม มหาภูตรูปและอุปาทารูป รวมเรียกว่ารูปทั้งปวง หมายความว่า ถ้าลมกระทบปรากฏอีกแผ่วเบา ก็ตามขาดหายไปก็ตามใจยังคงสงบมั่นอยู่กับความสงบมั่นอยู่ จึงรู้ว่าความสงบมั่นนี้สำคัญกว่า ประณีตกว่าลมที่กระทบ สี่ จากความสงบมั่นเปลี่ยนเป็นสมาธิ ความตั้งมั่น ใจมีแต่นิ่ง จิตมีแต่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ ลมกระทบจะปรากฏก็ตามขาดหายไปก็ตาม ผู้ปฏิบัติรู้สึกว่าไม่สำคัญเพราะอยู่กับความตั้งมั่นแห่งจิต เป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งเหลือเพียงหนึ่ง เรียกว่าอารูป ไม่ได้หมายความว่าเป็นอรูปฌาน อรูปหมายความว่าความนิ่งนี้กลบ ภาพสันฐานร่างกาย รวมถึงอยู่เหนือความรู้สึกที่ลมกระทบ ห้า รูปและอรูป หมายถึงผู้ปฏิบัติเกิดปัญญา เห็นรูปนามขันธ์ห้า ตามความเป็นจริงว่าปราศจากอัตตะ คือแม้หายใจเข้าหายใจออกอยู่ก็อยู่กับความไม่มีตัวตน เหนือสมาธิ หก ปัจจยะ แม้หายใจเข้าหายใจออกแต่เห็นธรรมในธรรม เห็นพระธรรม เจ็ด วิปัสสนาอย่างอ่อน พระธรรม องค์มรรค ชำแรกความเกิดดับ แปด วิปัสสนาแก่กล้า ชำแรกความเกิดดับด้วยชำแรกกิเลสด้วย ต่อแต่นั้นเป็นโลกุตระบรรลุธรรมจากการเจริญอานาปานสติในเส้นทางวิปัสสนากรรมฐาน นี่คือผลตามพระไตรปิฎกแปดประการ เราเจริญอานาปานสติอยู่ถ้าได้ผลประการที่หนึ่ง ลมกระทบก็เบาจิตก็สงบ ถ้าเห็นสปายะว่านั่งพอประมาณแล้วจะเดินปฏิบัติ ลุกขึ้นมายืนยังคงประคองยังคงรับรู้อยู่กับความสงบจากการเจริญอานาปานสติ เมื่อครู่ลมกระทบเบาจิตสงบ ก่อนจะเดิน อยู่กับจิตสงบ ลุกขึ้นมายืน ต่อไปเชิญเดิน ก็อยู่กับจิตสงบรับรู้ความสงบ นี่เรียกว่า มีความเพียรอันเป็นไปโดยติดต่อ เริ่มจากนั่งปฏิบัติ แล้วเอาผลที่ได้จากการนั่ง มาเดินต่อ เดินก็อยู่กับความสงบ เรียกว่ารู้จิต ก็ตรงกับสภาวะมหาโพธิรูปนั่นเอง คือขณะนั่งเจริญอานาปานสติลมกระทบก็เบาจิตก็สงบ ขึ้นมาเดินอยู่กับจิตสงบ เดินไม่กี่ก้าวไม่กี่เที่ยวกายก็เบาจิตก็สงบ นี้ก็คือมหาโพธิรูป ขณะเดิน กายเบา ส่วนที่เคลื่อนไหวเบา ขณะนั่งส่วนที่กระทบเบา ขณะเดินส่วนที่เคลื่อนไหวเบาสิ่งที่เหมือนกันคือจิต ที่สงบ เชิญกลับนั่ง สมมติว่าเดินพอประมาณแล้วจะกลับนั่งก่อนนั่งประคองความสงบก่อน แล้วค่อยๆนั่งอยู่กับความสงบ เชิญนั่ง ถ้าเจริญอานาปานสติ ก็กำหนดอานาปานสติด้วยจิตสงบต่อลมกระทบก็เบาจิตก็สงบ บางครั้งเลื่อนมาเป็นปรมัตถสภาวะจะอยู่กับความสงบ ถ้าเจริญยิ่งขึ้นคือนั่งแล้วเลื่อนขั้นเป็นสมาธิ นิ่งตั้งมั่นเป็นสมาธิ ถ้าจะลุกขึ้นเดินก็ประคองก็รับรู้อยู่กับสมาธิเดินจิตก็ตั้งมั่นต่อ ผู้ปฏิบัติจึงเริ่มฝึกกระทำครั้งเดียวและเจริญสืบต่อไปจนเลิก ในระหว่างนี้จะเปลี่ยนอิริยาบถกี่ครั้งก็ตาม สภาวะเป็นไปโดยต่อเนื่องได้ทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าถึงขั้นสมาธินั่งก็นิ่งลุกขึ้นมาเดินก็นิ่งกลับไปนั่งใหม่ก็นิ่งบางครั้งเจริญยิ่งขึ้นขณะนั่งนั่งก็ไม่มีตัวตนขึ้นมาเดินก็ไม่มีตัวตนเหล่านี้เป็นต้น เป็นสภาวะขั้นเดียวกันและเจริญได้ เลื่อนขั้นได้ในระหว่างนี้ พอเท่านี้ก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ